พี่เลอร์พี่เลอร์แผ่นพื้นสามขาผลิตยากจริงไหมพี่
จริงสิ เขามีผลิตได้ไม่กี่ที่เอง แต่ที่ PCM เราก็ผลิตได้ด้วยนะ ไม่เชื่อใช่ไหม เดี๋ยวพี่พาไปดู GoToSee เคนเห็นไหมแท่นผลิตแผ่นพื้นสามขา ต้องใช้เหล็กมาพับทำเป็นลอน ต้องทำให้ตรงเป๊ะ และยาวเป็น100 เมตร มันทำยาก แค่มันเบี้ยวนิดเดียวก็ดึงไม่ขึ้นแล้ว
แต่ว่า PCM ของเราทำมาอย่างยาวนาน มีประสบการณ์สูง เลยง่ายสำหรับเราใช่ไหมครับ
ใช่ และที่สำคัญเลยนะเคน ต้องมีวิศวกรออกแบบคำนวณการรับน้ำหนักไว้เป็นอย่างดีด้วย จึงมั่นใจในการใช้งานได้อย่างแน่นอน
โห มันทำยากอย่างนี้ แล้วทำไมถึงทำกันครับ
เพราะมันไม่ต้องค้ำยัน ถ้าอยากได้สาระความรู้ดีๆ แบบนี้เพิ่มเติมอีก กดติดตามช่องพวกเราไว้ GoToSee